สวัสดีค่ะ เมนูแนะนำของเรามาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้มจืดนะคะ ต้มจืดหมูสับตำลึงนะคะ แครอทนะคะ อุปกรณ์นะคะ วัตถุดิบที่มีก็มีนะคะ เครื่องปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทรายของนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ มะระแครอทต้นหอมนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะ อันนี้ก็เป็นต้มจืดมะระ หมูสับแครอทนะคะ นี่กำลังแบบให้เป็นเมนูแนะนำคลิปสั้นๆนะคะ ว่าแต่ละวันว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ ที่ให้ทุกท่านได้รับชมและได้ทานนะคะ ก็เป็นเมนูนะคะ ต้มจืดมะระแครอทหมูสับนะคะ นี่นะคะที่เห็นเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ถ้วยนะคะ ให้น้ำเดือดๆเลยจ้ะ เพราะมะระนี่ก็ เราเคี่ยวมารอบแล้วนะคะ เราก็จะให้เขาสุกนะคะ ให้เขาเปื่อย เปื่อย เปื่อยมาก มันจะอร่อยนะคะ รสชาติเขาจะดี นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมวัตถุดิบนะคะ ก็มีที่เห็นเห็นนะคะ ให้น้ำเขาร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาที่ไม่ไม่ ใส่ใส่ยังไม่เค็มเท่าไหร่ ไม่มีรสน้ำปลายังไม่ได้ใส่นะคะ พอแล้วค่ะ เพราะว่า มะระนี้เขาก็จะอิ่มตัว ถ้าแบบว่า ยิ่งสุกมากนะคะ เนื้อจะนิ่มมาก แล้วก็จะอร่อยนะคะ ไม่มีการที่แบบขมนะคะ เพราะเราไปต้มอีกทีลวกก่อนนะคะ เอาความขมของเขาออก แล้วก็ล้างด้วยเกลือนะคะ จะไม่ขมเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เป็นเมนูแนะนำนะคะ เราก็จะมาบอกวิธีทำว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะคะ เราจะต้มไปก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ล้างมะระด้วยเกลือ ไปต้มให้ให้พอสุกนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับก็ใส่ที่หลัง แล้วก็มีแครอทนะคะ อันที่สำคัญมะระนี่เราต้องต้มมะระก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาขมนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ น้ำเขาเดือดมากๆนะคะ ก็ มีความอิ่มตัวเข้าไปในมะระหรือว่าแครอท หมูสับก็จะ มีความ อร่อยนะคะ หมูสับนะคะ เราก็เอาสับให้ละเอียดนะคะ เราไม่เราสับเองนะคะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็เอามาต้มน้ำร้อนๆ แล้วก็ เป็นกลมๆลงไปให้เขาลอยขึ้นมานะคะ เราจะไม่ให้เหม็นคาวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะทำนะคะ เป็นเมนูแนะนำเราจะทำเป็นถ้วยเล็กๆนะคะ เพราะว่าไม่มีใส่อะไรบ้างนะคะทำหนึ่งถ้วยนะคะ พอทานนะคะ ถ้ามีจำนวน คนเยอะในบ้าน เราก็จะทำเป็นหม้อค่ะ วันไหนจะมีลูกหลานมาเราก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะอร่อยนะคะ ให้ร้อนร้อนร้อนไปเลยนะคะ มีความร้อนอยู่ในตัวนะคะ มันก็จะ ทำให้มีรสชาตินะคะดี แล้วก็ ความร้อนของเขาก็จะไป อยู่ในตัวเนื้อผัก แล้วก็เนื้อหมูนะคะ เนื้อผักเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ ใส่มะระด้วย วิตามินเยอะมากเลยทีนี้ นะคะ อันนี้เราก็จะปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วเราก็ ตักใส่ถ้วยนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ พร้อมเสิร์ฟขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ ตักไปนะคะ ทำเฉพาะทานนะคะ เมนูแนะนำของเรานะ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ มีทั้งหมูสับ หมูเราจะสับเอาไว้นะคะ เอาไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ เราอยากทานเราก็เอามาทำเฉพาะทานนะคะ เราจะไม่ทำทำเยอะเยอะเป็นว่ามีพี่น้องมาบ้านหรือลูกหลานมานะคะ มาเที่ยวหรือว่ามานอนค้างกัน เราก็ทำกับข้าวเยอะๆนะคะ อันนี้เราเขาไปทำงานกันหมด เราก็ทำงานอยู่ที่บ้าน เพราะมีงานในที่บ้านนะคะ เราก็มาทำเฉพาะทานอยากทานแล้วก็เอามาทำ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้มจืดนะคะมะระแครอทหมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะน่าทานขนาดนี้เลยค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ